สวัสดีตอนเช้าๆอีกครั้งครับ ออกมาเจอตัวผึ้งกับดอกข้าวโพดครับ เพียบเลยครับ โอ้บินไปไหนมั่งเนี่ย ยังมองไม่ออกครับว่าบินไปไหนตัวเยอะมากครับชลมุนวุ่นวายไปหมด ทั้งมิ้มทั้งผึ้งครับโอ้โหเพียบเลยครับ เนี่ยครับเต็มเลย โพดก็ป่าใหญ่อยู่ครับ ถ้าอยู่ไกลรังนี่ตัวจะเยอะครับ มันมีรังนึงอยู่บนแทงประปาตรงนู้นครับ ที่ผมผ่านมาเมื่อกี้ครับ บินไปนู่นน่ะเยอะ ผมเลยมาดักดูอีกทางนึงครับเผื่อจะมีบินออกไปทางด้านนี้บ้างครับ ทางด้านป่ายางพารา จากดอกข้าวโพดเมื่อตะกี้ครับ ตามมาเห็นเงาดำๆอยู่นู่นครับ พุ่มไม้ข้างหน้า โอ้ใช่ผึ้งครับ แต่ไม่รู้เป็นรังหรือยัง ผึ้งเข้าใหม่ซะมั้งครับ กลัวจะเป็นผึ้งอ่อนจัง โอ้ เดี๋ยวดูดีๆก่อน โอ้ยเนี่ยครับ อ่อนซะมั้ง เดี๋ยวต้องลองเขย่าดูครับ ว่าจะหวั่นไหม ถ้าหวั่นเยอะก็อ่อน ถ้ายังแข็งๆก็ โอ้ยผึ้งเข้าใหม่ครับ เนี่ยครับยุบยับยุบยับครับ ยังไม่มีอะไรครับพี่น้องครับ ยังอ่อนอยู่ครับ จากการดูตัวดอกข้าวโพดเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับ โอ้ยยังอ่อนครับพี่น้องครับ ไปหาที่อื่นกันต่อครับ ไม่น่าเหลือแล้วครับ อย่างนี้ครับโล่งๆเลยครับ เขามาไล่มานาเขาต้องเห็นครับ ไม่น่ารอดครับ ไปครับออกครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะอยู่พุ่มไม้นี้ครับ บินโด่งๆมาทางด้านนี้ครับ มาอยู่ตรงนี้เอง ไปออกกันดีกว่าครับ หาที่ใหม่ต่อ มาเจอนี่อีกรังครับเนี่ยครับ รังนี้ค่อนข้างน่าจะใช้ได้แล้วล่ะครับ หลังจากที่เจอแต่อ่อนๆครับ หลังจากที่เจออ่อนๆมาเยอะครับ ขอเนี่ยครับหนึ่งรังครับ น่าจะใช้ได้แล้วล่ะครับ ไปครับเดี๋ยวจัดการกันครับ เดี๋ยวฝนตกครับ ไปครับ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวจัดการกันครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ ขอนะครับ หลังจากที่เจอกันอ่อนมาเยอะแล้ว เดี๋ยวกล้องมันจะยึกยักยึกยักสักหน่อยนะครับ ผมจะหันไปทางนี้ สักครู่สักครู่เดี๋ยวจัดการกันครับ ไป น้ำหวานก็ ขอล้างก่อนก็แล้วกัน ขอล้างก่อนครับน้ำหวานเอื้อมไม่ถึง นะครับ สวยๆเลย สองแผ่นครับแผ่นนี้ก็ ขอสองแผ่น ขอสองชิ้นครับชิ้นเดียวไม่น่าลงถังได้ครับ ชิ้นเดียวใหญ่ไปครับเดี๋ยวจะเละครับ เอาละทีนี้เดี๋ยว พะโล้น้ำหวานกัน ถุงที่เตรียมมาครับ สักครู่สักครู่ ถุงนี้เป็นถุงใหม่ตลอดนะครับถุงสะอาดครับ ตอนน้ำหวานก็เริ่มนุ่ม นี่ครับ ปาดถึงก็ไม่รู้ ถึงไม่ถึงก็ต้องเอาให้ถึง โอ้โหถ้าปาดน้ำหวานไม่ถึงก็มั้งครับ อาจจะบางๆสักหน่อยนะครับ บางสักหน่อยนะครับ ข้าวโพด ตกใส่แขน เอาละครับ เดี๋ยว เรียบร้อยครับโอ้โห นี่ฝ่าเสียงเดี๋ยวจะเละอีกนะ จะหลุดครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ไปเดี๋ยวลงกันได้ครับ เรียบร้อยครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมมาตลอดนะครับสวัสดีครับ